สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการปิด อัปเดตของ Windows นะครับ ก็จะมีขั้นตอนอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ มาเริ่มทำตามกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ไปคลิกที่ Start นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Control Panel นะครับ ตรงปุ่มนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเลือกที่ System and Security นะครับ หลังจากนั้นครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Action Center นะครับ แล้วก็ให้ไปคลิกที่ปุ่มตรงแถบด้านซ้ายนะครับ Change Action Center System นะครับ กดเข้าไป ตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ย ถ้าลง Windows ใหม่ๆเนี่ย มันจะติ๊กตรงนี้อยู่นะครับ ให้เอาออก 2 อันก็คือ Windows Update and Check for Update นะครับ ให้เอาออกแล้วกด โอเค ตรงนี้ครับ เป็นการเสร็จขั้นตอนที่ 1 นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ไปที่ Control Panel เหมือนเดิมนะครับ แล้วคลิกตรง System and Security อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ คลิกตรง Windows Update นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Change Setting นะครับ ตรงข้างด้านซ้ายนะครับ โดยปกติถ้าลง Windows ใหม่ๆเนี่ยครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เอาออกนะครับ แล้วก็ ให้เราไปเลือกตรง Never Check for Update นะครับ เท่านี้ Windows ก็จะไม่อัปเดตนะครับ กดโอเค แล้วก็ปิดนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เราไปคลิกที่ Start แล้วพิมพ์ตรง Search Program and File นะครับ พิมพ์ว่า Service มันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาครับ เป็นรูปเฟืองนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงข้างล่างสุดเลยนะครับ ให้เลือกตรงนี้ครับ Windows Update ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรา เลือกตรง Disable นะครับ แล้วกด Apply แล้วก็รอนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็ปิด เท่านี้ครับก็เป็นการเสร็จสิ้นการปิด Windows Update นะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับฟังจนจบนะครับ สวัสดีครับ